ก็กราบสวัสดีชาวซาก้าทุกคนด้วยนะ ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ เอกนะ วันนี้เรามาพบกับเจ้าตัวของสกิน Aquatic Charisma นะ เจ้าตัวของมาจ้าเองนะครับ อันนี้เป็นบัตรเช่าก่อนนะ ส่วนวันที่ 7 เราสามารถเลือกรับสกินถาวรได้นะครับ จะมีของมาจ้า มี Pirate Guilder แล้วก็ Enzo เอะอะไรอะ Enzo Toro อะคืออะไรอะ Enzone อะช่างมันแล้วกัน ประเด็นเราจะมารีวิวเจ้าตัวของมาจ้าเนี่ยแหละ ล็อกอินก่อนนะครับ เพื่อรับบัตรเช่าแล้วเปิดใช้งานนะ
Hello, world. I'm back.
เป็น limited ระดับสีเขียวนะ เดี๋ยวไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่า Let's go dude เดี๋ยวเราจะลองเจ้าตัวของไอเทมไอ้นั่นด้วยนะ ไอเทมที่ปรับมาใหม่ด้วยนะครับ
Hello, world. I'm back.
สู่ ROV
กลับเข้าสู่กันในเกมกันเลยดีกว่านะครับ เขาไม่รักเราเราก็ต้องรักตัวเองนะครับ นี่คือคำพูดจากแม่กับพ่อผม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ช่วงนู้นเลย ช่วงที่ผมมีแฟนช่วงแรกๆนะ ออร่าพื้นนี่แบบ
I choose the path of ash and flame.
ม่วง ความสามารถพิเศษของมาจ้าเนี่ย เขาไม่ต้องใช้มานานะครับ ตัวละครมันดีตรงนี้แหละ แต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันนะ
There will be no mercy.
เคลียร์เลนก่อน
Crimson Wave.
แย่ละ
An ally has been defeated.
ตอนนี้เล่นยากครับ
I will reclaim what is rightfully mine.
An enemy has been defeated.
Scarlet Sickle.
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
An enemy has been defeated.
ไม่ตายไม่ตายยังอยู่ยังอยู่ กลับก่อนครับ
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Enemy double kill. Shut down.
สวยยอน
The crimson flame
Arrow
shall light my way.
off light off light หรือ off fight นะอ่านไม่ทันเมื่อกี้
Dragon and Slayer have appeared.
ออกฟอสการ์ดก่อนนะเรามายืน
An ally has been defeated.
Scarlet Sickle. Scarlet Sickle.
An ally has been defeated. Enemy double kill.
Crimson Wave.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ลงไปไอ้นี่ไม่ได้ครับ
An enemy has been defeated.
โอ้โห
Enemy ultimate. Enemy double kill.
คือเขาเอาลาดมาโลมผมแบบปวดหัวมาก
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
คิดได้ไงวะ ลาดล้างด้วยแล้วพี่ยัง
Has been defeated.
An ally has been defeated.
ผมบอกได้คำเดียวนะคอสปวดหัวตานั้นจริงๆ
My vengeance will be sweet and complete.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An enemy has been defeated. Enemy bloodbath.
อือหือ
Enemy double kill. Shut down.
สวย ยังไม่ได้เลยฟอสการ์ดอีก400
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
33 วิ อันติ คูลดาวน์นานอยู่นะ ตามความเป็นจริงค่อนข้างนานเลย ผมว่า
Uh-uh-uh.
อาจว่าด้วยเรื่องของการออกรองเท้าผิดด้วยนะ ก็ออกแล้วคูลดาวน์ครับ
The crimson flame shall light my way.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ป้อมแตกนะ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
Ah, yes. Eat your fill, my children.
โอ้โห ยาว โอ้โห โอ้โห ป้อม
Your tower has been destroyed.
Crimson Wave.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
I choose the path of ash and flame.
Enemy ultimate.
Crimson Wave.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
แตก
Your team has destroyed a tower.
I will reclaim what is rightfully mine.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Shut down.
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
Simply scrumptious.
ได้แค่นี้แหละครับ เยอะกว่านี้ไม่น่าจะไหว ดูทรง ได้มาแล้วนะ ฟอสการ์ดนะ บนดันอยู่นะครับ
There will be no mercy. Scarlet Sickle.
An ally has been defeated.
My vengeance will be sweet and complete.
An ally has been defeated.
เอ้า
An enemy has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อือหือ ครับ
You have been defeated.
อยากได้ก็เอา ตามบาย มาแก๊ง2 คนครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ปล่อยเขานะ เดี๋ยวถึงเวลาเราแก๊งบ้างเนี่ยเขาก็จะร้อนเหมือนเราครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
The crimson flame
An ally has been defeated.
shall light my way.
Nice assistant.
An enemy has been defeated.
Dark Slayer has been defeated.
An ally has been defeated.
เคลียร์ creep เลนมังกรทีศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated.
Uh-uh-uh.
แอบเล่นยากนะ
Scarlet Sickle. Uh-uh-uh.
Ultimate.
I will reclaim what is rightfully.
Shut down. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
สวยละ
Enemy ultimate.
สวย สวยเพื่อน
My vengeance will be sweet and complete.
อืม
<sighs> Scarlet Sickle. The crimson flame shall light my way.
ตึงจังวะตอนนี้
I choose the path of ash and flame.
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Ultimate!
สวยเล่น
I will reclaim.
สวย
An enemy has been defeated. Double kill. Triple kill. Your tower has been destroyed.
Holy Dragon has been defeated.
My vengeance will be sweet and complete.
นายจะเซ็ตหย่อเราเหรอแบทแมว
Your team has destroyed a tower.
Nice assist. Dark Slayer has been defeated.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Onslaught.
สวยนาคอส
Shut down. Double kill.
โอ้ โห
You have been defeated. Dominating.
โอเมน เลือดเหลือน้อยแล้ว
An enemy has been defeated.
เปิดคัดเอาแล้วนะ หรอ ตึงๆอะผมบอกเลย กระพูนะ
Your team has destroyed a tower.
อโพคาลิปโพคาลิป เคลียร์กลาง นาคอสบอกเลยอะผมบอกเลยตอนนี้นาคอสแว้นแล้ว
Legendary.
Crimson Wave.
Ultimate. Legendary. You have been defeated.
มันจะ ตายแล้วนะ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
มันห้าวมากเลยนะเอาความจริงปะไอ้นั่นอะห้าวมากเลยยังไม่ได้เอาโพเลยไม่ได้เอาโพแรงกว่านี้ผมว่าตัวหายแหละตัวระเบิดแหละ ค่อยๆเล่นนะครับฟาร์มไปนะเล่นมาจ้า มันได้แค่ต้นเกมกับกลางเกมแล้ว late game มันสู้ใครไม่ได้ มาจ้าก็คือมาจ้า
I grow ever
An ally has been defeated. Legendary!
เล่นกับเฟอร์เรนดีกว่าครับ
I will reclaim
ไม่ก็เล่นกับคนอื่นนะ
what is rightfully mine.
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
สวยลัส
Onslaught.
Infinite Slayer has appeared.
เคลียร์คลิปเลนมังกรที
Double kill.
Prepare for the final battle.
ระวัง Dark Slayer ให้
Shut down.
My vengeance will be sweet.
แค่คัมภีร์ น่าจะไหวนะผมว่าตอนนี้ เทคเดียวผ่าน
Shut down.
Slayer has been defeated.
สวย
You have defeated an enemy.
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
บูก็ขึ้นนะครับ กลางชนเวฟไปนะเราเอาบูก่อนนะ
An enemy has been defeated.
เอาบูมาทำไมเอาบูมาลด cooldown นะครับ เดี๋ยวคนสงสัยว่ามาจ้ามันไม่ใช่บู
Crimson flame
มันลด cooldown
shall light my way.
โห
An enemy has been defeated.
มันห้าวมากเลยนะไอ้ ไบค์อะ
You have been defeated.
จริงมันห้าวจัดเลย ไปต่อครับ
There will be no mercy. Crimson Wave.
An ally has been defeated.
ตา
An enemy has been defeated.
ย
An ally has been defeated.
โอ้โหไบร์ทมันแรงไปป่ะคุณ ผมจะโดนเอลสุยิงไหม คำถามต่อไป เอาแล้วฟอลปิโลลำ
An enemy has been defeated.
ฟอลปิโล กึกกึกไก่กึกกึก
เคลียร์เลนก่อน
เอาแล้วฟอลปิโล
An enemy has been defeated.
I will reclaim what is rightfully mine.
Dark Slayer ยังไม่เกิด
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
I choose the path of ash.
สวย
Double kill.
Scarlet Sickle.
Your team has destroyed a tower.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep Dark Slayer ไปยังเลน
Your team has destroyed a tower.
สวย จบไปเป็นที่สวยงามนะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An enemy has been defeated.
สวย เป็นเกมเดียวที่ผ่านโดยเทคแรกนะ น้องมันบอกว่า เดี๋ยว insert เดี๋ยวขึ้น insert ภาพไว้นะ insert ไอ้น้องคนที่บอกว่าเดี๋ยวทำถึงตอนตีทำตอนตีสองหรือเปล่าหรือลงคลิปตอนตีสองหรือเปล่าพี่ เดี๋ยว insert ภาพด้วย แหมมา request บอกว่าจะลงเช้าลงเช้า8 โมง9 โมงบ่ได้เลยบ่ได้เลย ผู้ที่ป่วยอยู่ MVP ซึ่งได้แก่ RC ยูตะนะครับ เป็น skin ของ Fat นะ SMVP นะครับ skin นี้นะ ของนาคอสนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการเล่นเจ้าตัวของ Marja Aquatic Charisma
Hello, world. I'm back.
ก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ก็ชอบกดไลค์ชอบกดแชร์กด Subscribe จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปไหมครับ ส่วนจะเป็นคลิปต่อไปนั้นก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน รูป artwork ค่อนข้างสวยนะ แต่แอบเสียดายอยู่ตรงที่ Marja เป็น limited เขียว ไม่มีเอฟเฟกต์ skill เสียดาย แค่นั้นเอง แอบผิดหวังนิดนึง แต่ก็ เก็บอยู่ดี แล้วเจอกัน